แม้ถ้าตายแล้วสูญก็ดีอยู่เนาะ จะได้เจ้ากันไหม ถ้าตายแล้วไม่สูญในตรงนี้เลยจ้ะเราจึงมีความจำเป็นจะต้อง สั่งสมบุญเอาไว้นี่เนาะ โดยเฉพาะการบวชนี่เนาะ บุญเพื่อตัวเอง แล้วก็ถึงแก่ บิดามารดาด้วยนี่เป็นเรื่องที่สำคัญนะจ๊ะ สำคัญมากๆทีเดียวแหละ เพราะว่า หลักวิชาก็มีอยู่ว่า ถ้าใจใสก็ไปดี ถ้าใจหมองก็ไปไม่ดี ใจใสเพราะว่าเห็นภาพบุญ ที่สั่งสมมาแล้วปลื้มในบุญ ถ้าโยมแม่ก็ปลื้มในบุญของพระลูกชาย อย่างนี้นะจ๊ะเป็นต้น นอกจากบุญตัวเองแล้วเนี่ย ก็ทำให้ใจใส เฮือก <laughs> เฮือกสุดท้ายก็ไปดี นี่นะมันจะเฮือกงั้นอยู่เลยนี่นะ ไหนจะเฮือกก็ต้องไปให้ดี <laughs> นี่ถ้าใจหมองก็ไปไม่ดี เห็นภาพลูกชาย ดื่มเหล้าเจ้าชู้เล่นการพนัน อะไรต่างๆอย่างนี้ นี่นะถ้าพ่อกับแม่เห็นภาพนี้เนี่ย หมองหรือใส หมองเลยนี่นะ เพราะนั้นคิดกันให้ดีนะ ใครที่เกิดมาแบบชลัมพุชะนะ ยกเว้นเกิดแบบโอปาติกะ ถ้าเกิดมาแบบไม่มีบิดามารดาก็ไม่เป็นไร นี่นะเราไม่ต้องไปคิดอะไรมาก ทีนี้เกิดเพราะมีบิดามารดานี่ตรงนี้สิ นี่เนาะ จะให้ท่านนึกถึงเรานะภาพไหนกัน เออเอาไม่คิดไม่แปลกนะยิ่งคิดยิ่งแปลกนะ ภาพดื่มเหล้าเจ้าชู้เล่นการพนันหรือ เออ นี่เนาะ น้ำเมาเที่ยวกลางคืนดูการละเล่นเล่นการพนัน คบคนชั่วเป็นมิตรเกียรติคร้านทำการงานอะไรอย่างนี้เนาะ นี่นี่จ้า เออ เพราะนั้นต้องไปคิดให้ดีนะลูกผู้ชาย เนี่ยครั้งหนึ่งในชีวิตลูกผู้ชายต้องมาบวชกันเนาะ แล้วก็จัดบวชเนี่ยบวชฟรีนะ เชื่อไหมจ้าเนี่ยผู้บวชนะฟรี นี่นะ <laughs> อ่า แต่ละครั้งนี่ครูไม่ใหญ่ไม่ไม่อยากจะบอกตัวเลข ถ้าบอกนี่นะหิมะลงหน้าร้อนนี่เลย เออ ใช่จ้า เออ แต่ถึงจะหนาวอย่างไรก็ตามเรายอม นี่เห็นไหมจ๊ะ เออถ้าหิมะจะตกก็ตกหลายครั้งทีเดียว เพราะแต่ละครั้งทีละแสนลูกโอ้นี่เนาะ <laughs> นี่นี่จ้ะ เพราะฉะนั้นบวชมาแล้วเนี่ยครูไม่ใหญ่แล้วก็ขโยมทั้งหลายเนี่ยนะ ที่จัดโปรเจกต์นี้ขึ้นมา ทั้งพระทั้งขโยมเนี่ย ก็ต้องการให้ผู้มีบุญที่มาบวชนี้เนี่ย ให้เป็นพระแท้ในการฝึกตนตนนี้เป็นตบะทุกอนุวินาที แค่นี้ ให้ทำเพียงแค่นี้ ให้สร้างบุญให้กับตัวเองให้กับโยมแม่โยมพ่อโยมแม่ของตนเองเนี่ยให้ดี นี่จ้ะ แค่นี้ ทั้งทีมงานและขโยมทั้งหลายก็ปลื้ม ใช่ไหมจ๊ะ
ใช่
เออนี่แหละจ้ะ